ศูนย์แปดสาม สองร้อยคูณสองร้อย เจ๊แอน แปดสามสามแปด ร้อยคูณร้อย
บ้า คนสวย เฮ็ดหยังก็ว่า
อืม สมาคมก่อน
สมาคมอีกแล้ว
ธุรกิจตัวเลขก่อน
ว่าแต่ว่าปีนี้ก็ส่งใสเถอะว่าไปเห็นหยังมาวะ คิ้วเป็นคิ้ว ปากเป็นปาก ใสตะเออยู่ หืมว่าแม่นเป็นมากบ่าวซ้ำหน่อยบ่เนาะ
หือ จะแม่นปากเกี้ยงเว้าเป็นเนาะ
อืม
อืม ละหลงดีใจเบิดว่าแม่นผัวยอง
เออกะย่องนี่ล่ะแม่คนสวย
อืม
กะย่องเจ้านี่ล่ะเสียไปย่องผู้ใดเดินนี่
นั่นนั่นเว้าแบบนี้ต้องมีอันใดอันหนึ่งแน่ๆเลย มีหยังเว้ามา
จะเป็นหูใจเบิดเนาะอันไหนก็เลยแม่คนสวย
พู้นแหล้ว
เนาะเนาะเนาะคือจังสิ อัน หาผมงอกให้แน่ หาผมงอกให้แน่
อืม เจ้าฟ้าว
เออนะ อันไหนแซ่บๆมองไหนเย็นๆสิพาไปดอก
อีหลีบ่
เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะ
เออเจ้าฟ้าวเจ้าฟ้าวอีก อีกนิดนึง อีกนิดนึง สี่ห้า
โอ้ยจะเป็นย่านบ่ทันเนาะอันสมาคมนี่เนาะ
ห้าสี่ ร้อยคูณ ร้อย เจ๊เจสซี่ เออ เอาค่ะข่อยแล้วพอดี
เออพอละพอละพอละเร็ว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 
เออ แล้วพอดีเนาะ อืม เอา
อ่ะนี่อาวุธ
อืม
พร้อม
มา
ดำเนินการเอ้ยเขาทาง
เจ้าอย่าตั๋วข่อยเด้อ พาข่อยไปกินแนวแซ่บๆเด้อ
อืมบ่ตัวดอกนะบ่ตัวดอกเออได้แซ่บ
เออ เอ้า แม่นเจ้าสระผมจักเทื่ออยู่บ่นี่
อืม
จักขี้หัวจักรังแค
อืมกะ
เบิ่งหูเพิ่นแหน่ว่าซั้น มีฮอดขี้หู หือ
อืม
บอกก่อน
กะสะแน่บ่สะแน่ล่ะเออ
ป้าเดาเสิร์ช
โอ้ยเอ้าโอ้เอ้าเอ้าว่าไงจะปีโอน
เอ้ยจะเป็นสำบายเนาะเจ้าก็ได้
กล้าใส่เมียลกผมงอกพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยคนมาตรฐานเนาะ
คักหลายเนาะ
เอ้า โอน
จ้ะ
เจ้าสิให้ฝากซื้อได้ได้อยู่บ่
โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่นี่เด้
เออ
อ่ะ คุณนา
อื้อ คืองามแท้
นี่
อุ้ยอยากได้เด้ใส่เบิ่งดู
เออ
เลือกบ่ถูกเอามาเป็นแผงเลย
ป๊าด ตุ้มหู งามบ่งามบ่
งา
งา
งาม
ม
ม
อื้อ ให้เอื้อยเบิดบ่
จ้า
เพิ่นน่ะ
อือเออ
เดี๋ยว มาเบิ่งดูนี่เส้นนี่หยิกๆงอๆใหญ่ๆนี่ เบิ่งดูเกิดผิดหม่องอยู่บ่ อืม
เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
อืม อื้อตุ้มหูก็
โอ้ยเฝ้าถอนดีๆนะถอนดีๆ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เออ เดี๋ยวทั้งตุ้มหูอยู่นี่งามอยู่นี่
โอ้ย
อืม
ให้มันได้เด้อผมงอกหั่น
นั่น
เออเออ
เบิ่งเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปเลี้ยง
อื
อืม
มได้รางวัลแล้วเนาะแรงนี่
เออเออเออโอ้ย แม่นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้มันผมมันคือโจกหลกแห้งแท้ เอ้าคือว่ามีแต่ผมขาวผมหงอกอันนี้มันก็มีแต่ผมสีดำ เจ้าเบิ่งดูนี่ มีแต่ผมดำได้นี่บ่มีผมหงอกบ่แม่นข่อยไปเบิดหัวแล้วบ่นี่หัวโกนแล้วบ่นี่
เอามันมันมันเป็นน้ำแว่นตาข่อยบ่เฒ่า
โอ้ยตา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 ยแบบนี้มันก็บ่ได้แล้ว
โอ
ผมห้งอกจังได๋ว่ามีแต่ผมดำออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่
ย โอ้ยคันสิขี้ร้ายปานนี้ก็ไปสั่งบีไอสตาร์มากินโลด
บี ไอ Star
อืม
เออ น้ำเบาบุญมาพันดวงหัน ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา บี ไอ Star เนาะจำปี
สั่งเลยอ่ะศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่บริการส่งถึงบ้าน
บ่
จ้า
อื้อเอามากกว่าเฮ็ดคันนี้แล้วได้นี่นี่ยังมีอีกอยู่นี่ไส
เออเออเออ ยังสิลกต่ออยู่บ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 ่
มันยังหลายอยู่นี่น่ะ
โลกลุง
เอา
โอ้ยโลกจังไดบ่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 เบิ่งในตาน่ะตาน่ะโอ้
เอาแม่นบ่
บ่เอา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 บ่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  โอ้ยมันสิเลือนมันสิเลือนมันสิเลือน
เอามา
โอ้ เออเออเออ